เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเฮียล่วง ไอ้เหี้ยกูล่วงเอง อืมใส่ชุดเข้ากับธีมมาก เอ้า มาผิดทางนิดนึง สวัสดี เดี๋ยวเราไปนู่นกันแล้วกัน เฮ้ยใครวะ ใครวะอ๋อง เออ อะไรอ๋องติดซะงั้น โอเค แต่ก็ยังงงอยู่ดีอะ ข้างล่างนี่แบบ หลงจริงหลงจัง โอเค มันตึบมันตึบ โอ้ยขึ้นไง โอ้ยไม่ใช่ ขึ้นไงก่อนอ๋อโอเคโอเคดีมีขึ้นตรงนี้ ไปแล้ว ใครมาทำพี่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ไม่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  ไปไหนเนี่ยตั้งพิธีเสร็จแล้วไปไหน โอ้ยนั่นไง วิ่งตัวปลิวไปแล้ว อ้าว หลอกเรานี่ไอเราก็นึกว่าอะไร อืม วิ่งไปแล้ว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 เข้ารูไป มามามาเจนมาเจนลงล่างด้วยอะ ก็ตามสิครับอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวนะคุณคุณไม่ตามทางนี้ กำหมัดเลย เอ่อแล้วขึ้นไง ไอ้บ้าเอ้ยขึ้นทางเดิมแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวแล้ว ป้าบหนึ่งที โอ้ยแม่งเลยทำไมกดโล่ช้าจัง ไปด้วยอย่าอย่าเดินไปทางเดียวกันดี ย่อ ย่อก็โดนไปหนึ่งที อุ้ยไม่ได้ว่ะ อื้อหือจุดน้องลวด ว่าทางไหนกันนะ โอ้ยเสร็จแล้วด้วย โอ้โหสวดกันไวเกิน เดี๋ยวเราไปก่อน ไป โอ้ยเจอยาว่ะ นางเจอยาว่ะ นางยูริเจอยาว่ะ นางกลับมาอีกรอบนึง มาเพื่อเอายาแน่นอน เอาไปแล้วด้วย เอาเอาถ่ายใครเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้ยา ไป ไม่มีใครเข้าสวนด้วย อ้าวสวัสดี สวัสดีหนูเจน ฮัสซานวาซานวาซานหนูเจน ไปแล้วป้ามหนึ่งที ใช้ของปืนแล้วเราน่ะ เอออะไร ยับมันอะไร อะไร ลงนรกไปเลย เขาไปชุบกันตรงไหนวะเนี่ย เราไปดูพิธีก่อนดีกว่า มีใครสวดไหม ไม่มีใครมาว่ะ เอ้ยไปชุบกันตรงไหนอ๋อ เดี๋ยวผมต้องว่า วาย มาเวล อืมหนึ่งที โอ้โห รีบไปนิดนึง ออกขวา โอ้ยเก้าอี้นี่ใครตั้งเกะกะมากเลยวะ ดีดีนิดนึง ว่าไงว่าไง อืมหนึ่งที โอ้ย ไปไหน ไปไหน ลงไป ขึ้นมา ลงไปแล้วไปด้วย <laughs> โอ้ มีคนตั้งมีคนตั้งวิธีเหรอ อืม คุ้มไหมน่ะคุ้มไหมเนี่ย อยู่ที่คนนั้นคนนี้ โอ้ยไอ้ เอายาไปตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ครูครูครู อืมไปเลย โอ้ นะนะ มันต้องมีคนสวดบ้างเลยนะ ตรงเนี้ย ใช่แหละใช่แหละใช่เลย ใช่เลยอุ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอข้อพิธีก่อน นี่แน่ อีอ๋อง ไออ๋องเองใช่ไหม ไปอยู่ตรงไหนหมดนะ แต่ละคนหายไปไหนกันหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแอบก่อน เฮ้ย มาทางไหนแล้วเนี่ยมาจะเข้าพิธีอย่างนั้นเหรอ ไอ้ติดขอบ ไอ้ติดขอบ ไม่โดน นี่แน่ มันต้องมีใครหน้าไหนที่มันอ้าวอ้าว ไม่เอาว่ะผมสวดเสร็จแน่เลย อ้าวสวัสดี ไปเลย ไอ้เหี้ย มึงจะซิกแซกดิวะ อืมต่อยมาดิ ก็ต่อยมาดิ เอ๊เอ๊ ไอ้เหี้ยล่วง ไอ้เหี้ยกูล่วงเอง ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีใครมา ว้าว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไง ยังไงยังไงอยู่นี่ยังไง นี่นะหนึ่งที โดนไป สองที ไปแล้ว โอ้ยโอ้ย พิธีนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วมั้ง น่าจะใกล้เสร็จแล้วมั้ง เอ่อขึ้นทางไหนก่อน ขึ้นทางไหนก่อน เรียบร้อยเสร็จแล้ว มา มาพวกแก ต้องอยู่แถวนี้แหละมาฟาร์มกล่องอะไรแถวนี้ ไม่อยู่อ่ะ ไปสวดเอ้ย ก็เป็นอันแน่ว่าแล้วเชียวพี่ อ๋อ เอี้ยมันโยกเก่งว่ะ โยกเก่งดีนะ โอละโอละโอไลโอละโอไล บ้าบอ วิ่งสวนห้าด้านมาก เฮ้ยอือหือ อือหืออือหือ เอ้ยมันไม่ธรรมดาว่ะมันรู้ว่ะ มองหลังตลอดเวลาโอเค อืมพลาด ตื้อให้ตันไปก่อนตันไปก่อน ไปด้วย ไป <laughs> ด้วยไม่ได้เหรอวะ ไปด้วยดิ มันมืดเกิน ฮะ <laughs> ทำอะไรอยู่อยู่นี่ อือ แล้วปะอ๋องเนี่ยปะอ๋องเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนมาเลยเหรอ เอาว่าอุ้ยข้างล่างก็มี แล้วอันไหนเปิดบ้างเนี่ย อุ้ยเห็นแวบๆเฮ้ยอยู่ข้างล่างเหรอ ปะอ๋องจะได้กลับไหมเนี่ยฮะเราอะ <laughs> ไม่มันแคบเกินป่ะอ๋อง